หก อันดับหุ้นที่อยู่ในดวงใจของคนไทยหลายๆคน สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ยกะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้ปุ้ยจะมาพูดถึง หก อันดับหุ้นในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับ
อันดับที่หก
ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน เป็นธนาคารในประเทศไทยที่มีสำนักงานใหญ่แห่งแรกตั้งอยู่ที่สำนักถนนเสือป่า ต่อมาได้ขยายการบริหารงานไปยังสำนักถนนสีลม สำนักถนนพหลโยธิน และสำนักงานใหญ่ถนนราชบูรณะ และสำนักงานแจ้งวัฒนะตามลำดับนั่นเองนะครับ โดยสำนักงานใหญ่แห่งปัจจุบันตั้งอยู่ภายในซอยกสิกรไทยถนนราชบูรณะเชิงสะพานพระรามเก้าฝั่งธนบุรีนะครับ และมีคำขวัญว่าบริการทุกระดับประทับใจ ปัจจุบันมีสาขาทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง สาขานั่นเองนะครับ และเป็นธนาคารที่มีรายได้มากที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ห้า บริษัทท่าอากาศยานจำกัดมหาชนเดิมใช้ชื่อว่า
การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือ ทอท เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคม
เป็นองค์การบริหารงานท่าอากาศยานระดับแห่งชาติของไทย โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อดำเนินกิจการท่าอากาศยานต่างๆ ให้มีมาตรฐานและประสิทธิภาพ และใช้ชื่อย่อว่า เอ โอ ที ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา โดยกระทรวงการคลังถือหุ้นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนยังถือหุ้นในบริษัทโรงแรมสุวรรณภูมิจำกัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทไทยเชื้อเพลิงการบิน สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทครัวการบินภูเก็ตจำกัด สิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทดอนเมืองอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตโฮเทลจำกัด
เก้าเปอร์เซ็นต์ และบริษัท
บริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพอีก สี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทไทยแอร์พอร์ตกราวด์เซอร์วิสจำกัดอีก ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันดับที่สี่ บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน หรือใช้ชื่อย่อว่า Gulf ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เป็นบริษัทมหาชนที่ประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น โดยผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ไอน้ำ และน้ำเย็น และธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
หากรวมโรงงานจากทุกบริษัทย่อยแล้ว มีโรงไฟฟ้าทั้งหมดในโครงการ ยี่สิบแปด โครงการ และมีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก เมกะวัตต์ นับเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่อันดับสามของประเทศไทย อันดับที่สาม บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือเรียกโดยย่อว่า เอ ไอ เอ เป็นบริษัทมหาชนด้านเทคโนโลยี สื่อสารสารสนเทศและการสื่อสารของไทย เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศตามจำนวนผู้ใช้งาน และมีสถานะเป็นบริษัทในเครือของ Intouch Holding
โดย เอ ไอ เอส ถือเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลักทรัพย์
ตามราคาตลาดสูงเป็นอันดับสองในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อันดับที่สอง
บริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน หรือใช้ชื่อย่อว่า
ซี พี ออ
เดิมชื่อบริษัท ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น จำกัดมหาชน ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจการตลาดและการจำหน่ายของเครือโภคภัณฑ์ ประกอบธุรกิจหลักคือธุรกิจการค้าปลีกประเภทร้านค้าสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้าเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ส่วนอันดับหนึ่ง จะเป็นบริษัทอื่นไกลไม่ได้บริษัทปตทจำกัดมหาชนใช้ชื่อย่อว่า พี ที ที นั่นเองนะครับเป็นบริษัทด้านพลังงานของไทยที่แปรรูปมาจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยซึ่งมาจากการรวมกิจการพลังงานของ
ทั้งสององค์กรคือองค์การเชื้อเพลิงและองค์การก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทยประกอบธุรกิจก๊าซธรรมชาติและน้ำมันปิโตรเลียมครบวงจรและธุรกิจปิโตรเลียมเคมีเน้นการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นหลักจากการสำรวจของนิตยสารฟอร์จูนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริษัทปตท.ได้ถูกจัดอันดับให้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่
อันดับที่ เก้าสิบห้า จาก ห้าร้อย บริษัทของโลกนั่นเองนะครับ
สำหรับวันนี้ปุ้ยกะเอ Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ